สวัสดีจ้าพี่น้องพบกันเหมือนเดิมกับซุปตามโน Wimol Chaya พี่น้องจ๋ามื้อนี้พี่น้องจ๋านี่ค่อยมาเลาะเบิ่งต้นดอกอันนี้หอมหอมพี่น้องจ๋าอันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็มีแนวอันเว้าอยู่หั่นล่ะพี่น้องพี่หอบสัมภาระมานำเด้อพี่น้องเป๋าเป้ <laughs> พ่อใหญ่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปทำงานพี่น้องจ๋าข่อยก็เลยสิมานั่งเว้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องอยู่ใต้อันดอกไม้นี่ล่ะพี่น้องจ๋ามาผู้เดียวดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ยังว่าพ่อใหญ่น่ะเพิ่นไปทำงานเขากะเนาะจ้าเนาะก็เหลือแต่ข่อยแหละนั่งเข้าเมาอยู่ผู้เดียวพี่น้องก็เลยแดดออกดีมื้อนี้ก็เลยย่างมาพี่น้องเขาเอาหมาเอาหยังมาอันเหี่ยวหลายอยู่พี่น้องพี่น้องข่อยมีแนวสิเว้าอยู่หน่อยนึงพี่น้องอันพี่น้องจ๋าอันนี้แม่พี่น้องภาษาข่อยเฮ็ดคลิปอันออกกำลังกายเนี่ยเนาะพี่น้องจ๋าก็ยังมีคนกดไอ้แมงวันก็ยังมีคนไอ้กดนิ้วโป้งลงให้เนาะพี่น้องงึดบ่พี่น้องจ๋าเอ้ยข่อยก็นายอยู่ขนาดบอกอยู่เด้พี่น้องจ๋าถ้าบ่มักก็สิมาเบิ่งเฮ็ดหยังให้มันเมื่อยสายตาข่อยก็เคยบอกหลายเทื่อสิมาเสวนานำเฮ็ดหยังให้อันนิ้วมือเจ้ามันเมื่อยมันกดลงเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องบ่ได้งึดบ่ได้ซ่าบ่ได้หยังดอกพี่น้องจ๋าแต่ว่าอันก็คือว่าล่ะพี่น้องคนมันอิจฉาซุปตามโน <laughs> ขนาดเลยขนาดแค่เป็นซุปตามโนนะจ๊ะพี่น้องก็ยังมีคนอิจฉาถ้าแม่นข่อยดังดิเว้ยข่อยว่าคักอยู่นี่โป้คือสิลงหลายเนาะพี่น้องเนาะคนมันมันใส่นั่นล่ะพี่น้องว่าอีนี่มันพิติเว้าอีหยังจังซี่เนาะเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเอ้าข่อยก็ยังบอกแล้วบ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งยังมาเบิ่งอยู่ข่อยก็บอกแล้วว่าคันอยากหน้าตึงให้มาทางนี้คันอยากหน้าเหี่ยวไปทางอื่นสิมาซ่าอีหยังนำข่อยแม่นบ่ข่อยนี่พี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดวิดีโอนี่คือว่าข่อยอยากเฮ็ดให้อันพี่น้องประชาชนทั่วไป <laughs> คักขนาดมโนประชาชนทั่วไปว่าซั่นพี่น้องอยากให้หมู่เพิ่นที่อันบ่ได้เฮ็ด YouTube น่ะเนาะแบบคนบ้านนอกบ้านเฮานั่นแหมพี่น้องเบิ่งเฮาพุ่นเด้มันจังสิดังพี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยเขาจังสิมีความสุขจังสิบ่แม่นว่าข่อยสิเฮ็ดให้คนที่เฮ็ดในช่อง YouTube น่ะเพิ่นมาเบิ่งกันขนาดเนาะบางคนมันก็อิจฉากันจังซี่เนาะพี่น้องข่อยก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งข่อยไว้ถ้าเบิ่งหรือว่าให้คนอื่นให้ประชาชนคนธรรมดาบ่ได้เฮ็ดช่องนั่นเบิ่งพี่น้องแต่คันบ่มักข่อยก็บอกหลายเทื่อแล้วก็บ่ต้องเบิ่งก็แค่นั้นมันก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้องมันก็บ่ได้หนักหนาหยังดอกพี่น้องภาษาเขามาเบิ่งซื่อๆก็บ่ได้เมื่อยดอกคลิปดิฉันนั่นพี่น้องจ๋าคลิปซูเปอร์สตาร์นั่น <laughs> คักแอกเอ้ยคักๆๆพี่น้องนั่นติแหละพี่น้องอันคลิปข่อยนั่นพี่น้องมันบ่ยาวขนาดนั้นพี่น้องแล้วข่อยบ่ได้สนใจว่าข่อยสิลั่นบ่ลั่นของเจ้าของอีหยังสิเนาะพี่น้องเนาะข่อยค้านข่อยเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องซุมื้อมีแต่เจ้าของเบิ่งเจ้าของเองลั่นจนตาตีตาแหลก ตาเหลือกตาลั่นเมิดมื้อเมิดเว็นโหดแจ้งกักจังซี่ ย่านบ่ได้ชั่วโมง ข่อยบ่ได้เด้ชั่วโมงนึง ข่อยน้อยๆ ข่อยบ่สนใจพี่น้อง คือว่าความสุขความสนานเฮฮาของข่อยไปเรื่อยๆ จังซี่ มีคนมักคนซังก็เยอะแยะแม่นบ่พี่น้อง ก็เคยบอกแล้ว ถ้ามักก็มา อยากหน้าตึงมา อยากหน้าเหี่ยวก็ไปที่อื่น แค่นั้นแหละจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดอกไม้เหลืองๆ นั่นหอมๆ พี่น้อง อันเขาสิว่าได้เนาะพี่น้อง มานั่งแปดๆ เว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> อยู่ในป่า ในทุ่งหญ้าพี่น้อง ทุ่งดอกไม้จังซี่เนาะ ได้บรรยากาศดีดีพี่น้อง ดอกไม้ก็ขาวจั่วพี่น้องจ๋า ก็บ่มีแนวอีหยังหลายขนาดนั้นดอกพี่น้อง ที่สิเว้านั่นก็แค่เว้าให้ฟังว่า พวกที่นิ้วโป้ลงนั่น มันเป็นหยังดอกพี่น้องเนาะ จักเป็นจั่งใดพี่น้อง จั่งว่ามักเอาโป้อันลงเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอันเบิ่งคลิปอัน คันบ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง บ่หยังจังซี่ บ่ต้องเฮ็ดอีหยัง บ่ต้องเขียนหยังจังซี่แล้วก็แล้วเด้พี่น้อง แม่นบ่ มันก็จบเด้พี่น้อง อันนี้อีหยัง เอาตีนเขี่ยอยู่หั่นติพี่น้อง เอาตีนเขี่ยให้อันนี้โป้ลงอยู่หั่นติพี่น้อง พอปานนั้นล่ะ เฮ้ย เขาก็บ่ได้งึดว่าสิสะออนเด้พี่น้อง บ่มีคนงึดสะออนดอก ภาษาโป่งเดียว บ่ได้งึดดอก แต่ว่าหั้นอยากเว้า อยากเว้าซื่อๆ ว่ามันเป็นอีหยัง มันหนักอยู่ติ ว่าเขาเฮ็ดเอ็นวิดีโออีหยังก็ซ่างเขาเป็นหยัง ก็หูแตกติ ก็เคยเว้าอยู่ คลิปทางนี้นี่ก็มีแต่ความม่วนความสนุกสนานก็ยังบอกอยู่ ออกกำลังกายก็ตามเรื่องต่างราวของซุปสตาร์พี่น้อง สิมาซ่าอีหยัง เขาเอาแต่ความสุขให้เจ้าของ เจ้าของอยากหน้าเหี่ยว บ่อยากมีความสุขก็ไปหม่องอื่นพุ้นติ ข้อยก็บอกแล้ว ให้แต่คนหน้าตึงมาทางนี้ ความสนุกสนานพี่น้องเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง มันก็บ่ได้ว่าสิดังเด้พี่น้อง คน 3-4 พันคนจังซี่ อันพอแต่ได้แล้ว 3-4 พันคน คนมาเบิ่งเจ้าแค่ 20 คนส่ำนั้นล่ะพี่น้องจ๋า 20 30 บ่ถึงครึ่งพอเม็ด มันก็บ่น่าภูมิใจดอกเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็เลยคิดว่า ซุปตาก็เลยคิดว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ ทำให้มีความสุขซื่อๆ ดอกพี่น้อง แต่บางเทื่อมันก็สูนที่ว่าขนาดเฮ็ดเล่นๆ ซื่อๆ ไว้ถ้าไอ้เบิ่งหรือเฮาไปเที่ยวเฮาเฮ็ดหยังไว้ กิจกรรมของเฮาไว้จังซี่เนาะ ก็ยังมีคนอิจฉาอยู่พี่น้อง ก็ยังมาเอานิ้วโป้ลงอยู่ เฮ้ย แม่นหมู่เจ้ากินข้าวกับหยังพี่น้อง จังที่มาโพดโพแท้พี่น้องจ๋า ว่าสิบ่เว้าก็เว้าจังซั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้งึดดอกพี่น้อง แต่อยากเว้า อยากเว้าซื่อๆ บางคนนี่เอาลงนิ้วโป้งเพิ่นหลายจั่วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็อันบ่ได้ซ่าดอก แต่เจ้าของโป้งเดียวก็บ่ได้เดือดร้อนอันดอกพี่น้อง แต่อยากเว้าซื่อๆ ว่ามันม่วนอยู่ติ ก็บอกแล้วว่าคันบ่มักก็สิเบิ่งหาซาแตกอยู่ติพี่น้องจ๋า ข้อยได้บ่ได้สะออนนำดอกพี่น้อง ข้อยบ่แม่นคนดังขนาดนั้นพี่น้อง ข้อยบ่ได้เหลือใจ เงินทองข้อยก็บ่ได้พี่น้องจ๋า ภาษาข้อยเฮ็ดไว้ซื่อๆ พี่น้อง ไว้ถ้าเบิ่ง คนเบิ่งก็มี บ่เบิ่งก็แล้วแต่ ข้อยได้เฮ็ดความมุ่งหมายของเจ้าของคือว่าเฮ็ดให้ทางบงทางบ้านให้พี่น้อง หรือผู้ใดเบิ่งทางพุ้น เฮามาอยู่เมืองไกลจังซี่แม่นบ่พี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งคนกันเอง บ่เบิ่งกันอิจฉากันก็บ่ต้องเบิ่ง ก็ยังบอกอยู่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ก็ซุปสตาร์เนาะพี่น้องจ๋า แม่นบ่ ซุปสตาร์ธรรมดาล่ะ ขนาดบ่ทันดัง ซุปตาร์แค่เป็นซุปตาร์มโนซื่อๆ ก็มีคนอันสนใจ บื้อพี่น้อง คักขนาด เอาพี่น้อง อันขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องที่คนที่มักก็มีพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับ